กูไม่กล้าเข้าใจน้องเปียกแกเด็ก เดี๋ยวแรงกันกดเลยกดเลยกันคืออะไร ฮะว่ากูไม่ตันเลย กดเลยคืออะไร กดเลยก็เตะหลังตัวไอ้แหละหมู อ๋อครับ ได้รู้ว่ากดเลยเตะหลังตัวเยอะ นุกอีตายกูเตรียมได้เล่นเควส อันแรกคืนควนตอกกูย่างไม่ได้ตัด ไม่เตะทำไรกูกูกูใต้รูปใกล้เองแหละกูโพดลงเควสอ่ะ โพดลงเควสเอ้ยโม่แม่ไม้ในเควสพิจารณาเลย เลือเจือปุ่นแก้ว รอยเท้าแต่จังกังแก่กลางไข่ได้จ้องรอยไล่กูว้า เจ็ดพอมันตาแจ้งกันได้ปันเลือแหน่งตา ลูกอีตายไอ้เปรต มึงมาตอกเตะรับรองว่าดึกกีบไม่เจ๊เตี๋ยวหรอกเออ กูอีจ้อนหยุกยุยวิจัยมึง ทีนี้เดินทางมาเหน็ดเหนื่อยมาก กลับไปปักป้อนก่อนต่อเจ้าว่าเจ้าก่อยมาหากู หาที่พักกันก่อนนายพูนแก้วนายเปียกมา มานี่ ขามาจู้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 มามึง พูนแก้วมึงใต้รูปกูกับไอ้เกลอลงแควตีดิว้า อันได้เกลอแล้วเออไอ้เกลอกู แล้วตึงดึกกี้ตะตันยูตะตันยูแต่แต่ ชวนเออ แล้วเราโม่จู้มากันกี้แล้วตึงว่ากี้คนน่ะลบมากันเท้าตีแล้วตึงแล้วตึงแล้วตึงตี เห็นเห็นเออแล้วตึงแล้วตึงเออ รุงพอดีว่าไงจ้องเปรตเนี่ยเจ้าวนากันเจ็ดเจ็ดแปม อุ้มจัดรำคาญ ถ้าทำเต้ามือไอ้พูนดึกกี้บนตึงแก้ววัน ไอ้หัวกวก กูอยู่กับไอ้เกลอกูแหละนกอีตาย แต่กูเปล่าเปียกก็กวางป่าจ้าแค่ไม่ไก่โรเรือง ไม่ใจยากนี่ แต่ตอนเดียวมึงไปปักป้อนนั่นในนั่นในนั่นในห้องนั่นในห้องเวิงดึงนะลูก ไอ้เรื่องลาวห้องเวิงดึง เวิงดึงกับห้องนอนอ๋อ แล้วห้องน้ำ ห้องน้ำมันก็เรียกว่าห้องควักบัว อ๋อแล้วตาว่าห้องจวม ห้องจวมไม่หาน้องก่อน อ๋อ อันนั้นแก่ต้นตื้ออยู่ก็เรียกอะไรอันแก่ต้นตื้ออยู่ อันนี้ก็ก็เรียกน้ำน้ำหมึกมึนผสมกับน้ำหยิกจ้อย ไอ้เรื่องก็น้ำหมึกมึนผสมน้ำหยิกจ้อย ไอ้เรื่องแล้วน้ำหมึกมึน นั่นน้ำหมึกมึนกับน้ำลาวก้าววันเลย แล้วน้ำหยิกจ้อยน้ำปึ้งร่วงอ๋อ แล้วน้ำเปล่าอัน น้ำเปล่าก็ก็เรียกน้ำน้ำแยกตุงเออ มึงตามกูตาบุญแก น้ำส้มนาวน้ำส้มนาวน้ำบีเปรี้ยว อ๋อแล้วตึงน้ำไอ้นี่ก็เรียกอะไรน้องเปียก ฮะน้ำไอ้นี่แกว่าเก้าเก้าคนคนนั้น น้ำไม่ไรเนี่ยน้ำไอ้นี่น้ำไอ้นี่ อ๋ออันก็ก็เรียกก็ก็เรียกน้ำแจ้งเร็วเออ ปลาจริง จริงแล้วมึงแลตาบุญแก้วบ่ายใจกูอยู่กูอยู่ดี บ้านกูไม่กลับแล้ว ปันเพื่อมึงแลตาถมบ่ได้กินข้องแก แล้วมึงปลูก ไว้กันเจ้าว่าแกบ้าน กูปลูกไว้ กินแกบ่หวานนี่ อ๋อปลูกไว้กินแกบ่หวานเออ แต่ว่านายคนจัด ปลูกไว้กี่ต้นเลยแกบ่หวานสี่รายได้อ่ะ มันปนแกบ่หวานแล้วกันสี่ราย ทอมนี่รักษาโรคเบาหวานต้านความดันและการลดน้ำตาลในเลือดอันนี้ ทอมมันมีประโยชน์ บทร้อนต่อไปนี้หมอไปโม่ก็ถมตุกตุกคน หมอไปโม่ก็ถม ให้โม่กินถมจงเจริญวะ เอายาวไป กวังกันแลลองนางรองกลอนสด แบบบทโนรามานั่งกล่าวปาตี กวังกันสักนิดากิจอายตัวตี พูดถึงตมนี้พระคุณมีมากรัน การแดงการเกี้ยวรูดเขี้ยวกลางสั้น เมื่อเจอจับกังลืมกูว่าต่อเดียว ยิงเมายิงมันว่าการงานก็ไม่เกี่ยง ตั้งหลายใต้หน้ากว่าแปดแดดเปลียงนี้ หัวจะวันเทียงก็ทอมมาเพียงสู้ตนนะ ตายามิวตาลายกินเทนข้าวได้ปน หันนักไม่บนถอถมตนตานกายันนี่ไทยมูกินถม ข้อดีจังเสียนอนกับเมียกมาตัน